ผมไม่มีอะไรหรอกผมมาเล่นๆเฉยๆไม่มีอะไรทำ มาฟาร์มเวลไอ้ rank นี้ให้ถึงเวลยี่สิบสี่ไม่ใช่เวลทีห้าครับทีห้า max มาฟาร์มเวลเฉย อืมน่าเบื่อเหลือเกิน ไม่มีอะไรทำเลยเนี่ย ทุกคนมีอะไรให้ผมทำไหม ถ้ามีบอกด้วยนะ อันนี้มันมันชื่อว่าเกมอะไรไม่รู้นะผม เล่นมานานแล้วผมยังไม่รู้ชื่อเกมมันเลย น่าเบื่อจังเลยนะ เบื่อเว้ย เบื่อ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  มาอยู่เฉยรอความตายแล้วกัน ตดออกมาหนึ่งปุด ถึงยกที่แปดผมต้องอยู่ถึงยกที่สิบสามอีกยาวไกลเลยอะน่าเบื่อมาก ทุกทุกคนมีเกมนั้นๆผมเล่นไหมผมเล่นให้ได้นะ เกมผีอะไรก็เล่นได้เลย ทุกคนอยากให้ผมเล่นนะถ้าทุกคนอยากให้ผมท้าแตกกัน โอ้ยโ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 อ้ยโยโยโยเฮ้ยมันโหดเกินมันเถื่อนแล้วมันเถื่อนเกินมันเถื่อนเกินโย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 เถื่อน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 เกินเถื่อนเกิน เกือบตายแล้วผมเกือบตายแล้วเมื่อกี้ ผมขออัดคลิปแค่นี้แล้วกันผม ประมาท